สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้มาพูดถึง ห้า ข้อครับ ที่ผมคิดว่าหลายๆคนที่เริ่มต้นใส่แจ็คเก็ตหรือสูทครับ มักจะหลงลืมไปบ้างนะกับ ห้า ข้อสังเกตนี้ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนครับที่เริ่มต้นใส่แจ็คเก็ตหรือใส่สูทครับอาจจะยังหลงลืมอะไรหลายๆอย่างนะเกี่ยวกับการเลือกใส่แจ็คเก็ตที่เหมาะสมนะครับหลายๆคนพอเริ่มเห็นคนแต่งตัวแจ็คเก็ตแบบนี้แล้วเนี่ยก็เริ่มไปเลือกซื้อหาซื้อเสื้อแจ็คเก็ต ready to wear ตามที่ต่างๆเนอะแต่ว่าอันนี้คือ ห้า ข้อสังเกตครับที่ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเลือกซื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่หรือสูทตัวใหม่เนี่ยอาจจะต้องเอาไปพิจารณานิดนึงนะก่อนเลือกเอามาใส่ในชีวิตประจำวันนะครับข้อที่หนึ่งเลยคือแจ็คเก็ตทุกตัวที่เป็นตัวใหม่ครับถ้าเกิดตัดเย็บด้วยคุณภาพที่ค่อนข้างสูงเนี่ยมักจะมีตัวด้าย stitching ติดมาด้วยนะครับเจ้าตัวด้าย stitching เนี่ยก็มักจะเป็นด้ายที่เอาไว้เย็บตรงช่วงเว้นนะหรือไว้เย็บตรงช่วงไหล่นะครับเว้นเนี่ยคือส่วนที่เอาไว้ผ่าด้านหลังเนาะสำหรับเวลาเรานั่งลงหรือว่าเราพยายามขยับเขยื้อนตัวเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ตัวแจ็คเก็ตสามารถให้ตัวได้เยอะขึ้นนะครับทีนี้พอเป็นแจ็คเก็ตตัวใหม่เขาจะเย็บเว้นมาให้ก็คือเย็บช่วงที่เป็นตัวผ่าด้านหลังครับเอาไว้นะครับทำให้ทราบได้ทันทีครับว่าเนี่ยคือแจ็คเก็ตตัวใหม่นะพอหลังจากที่คุณซื้อมาแล้วเนี่ยจริงๆจำเป็นที่จะต้องตัดมันทิ้งครับหลายๆคนไม่ตัดนะเพราะฉะนั้นแล้วทรงของตัวแจ็คเก็ตก็จะดูแปลกนะครับเนื่องจากว่าช่วงสะโพกเนี่ยมันไม่ขยายออกนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ single เว้นหรือ double เว้นครับจริงๆต้องตัดด้ายที่ติดมากับตัวแจ็คเก็ตทิ้งทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเราอันนี้อาจจะเป็นข้อแรกครับที่ใครหลายๆคนที่ผมเห็นนะในชีวิตประจำวันเนี่ยบางท่านเนี่ยไม่ได้ตัดด้ายตัวนี้ทิ้งเนื่องจากว่าด้ายบางแบรนด์ครับที่เย็บมาเนี่ยอาจจะใช้ด้ายที่สี subtle ไปกับตัวแจ็คเก็ตนะเพราะฉะนั้นอาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อแรกที่เมื่อคุณซื้อตัวแจ็คเก็ตตัวใหม่เนี่ยให้ตัดทิ้งครับไม่ว่าจะเป็นด้ายอยู่บนไหล่ด้ายที่ปิดอยู่ตรงกระเป๋านะครับอันนี้สังเกตดีๆนะมันจะมีด้ายที่ล็อกช่วงกระเป๋าไว้อยู่นะครับอาจจะต้องตัดทิ้งแล้วก็สามารถทำให้กระเป๋ามัน functional นะครับรวมไปถึงเว้นด้านหลังครับเว้นด้านหลังเนี่ยจะไม่ต้องตัดนะครับเนื่องจากว่าเว้นที่เขาผ่าไว้เนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับการที่ให้ขยับเขยื้อนได้ง่ายขึ้นและทำให้ทรงแจ็คเก็ตอยู่ทรงเป็นพิเศษมากขึ้นกับช่วงสะโพกที่ขยายมากกว่าปกตินะครับมาถึงข้อสองครับที่ผมคิดว่าการเลือกซื้อเสื้อแจ็คเก็ตอาจจะต้องคิดนิดนึงนะนั่นก็คือคิดว่าที่บ้านครับมีกางเกงที่สีใกล้เคียงกับแจ็คเก็ตที่เรากำลังจะซื้อนะจริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่เหมือนจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณกำลังจะซื้อแจ็คเก็ตตัวนี้เพื่อไปเป็น suiting กับตัวกางเกงที่มีอยู่ที่บ้านครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าสูทครับมันคือชุดที่ตัดด้วยผ้าชนิดเดียวกันนะครับถ้า best case คือตัดด้วยล็อตเดียวกันเลยคือสั่งทีเดียวได้ทั้งสูทและตัวกางเกงนะครับเนื่องจากว่าการผลิตผ้าครับมันจะมีการ shift ของสีมันคล้ายๆกับตัวรองเท้าแหละครับถ้าเกิดหนังผลิตแต่ละล็อตสีก็จะไม่เหมือนกันผ้าก็เช่นเดียวกันครับ roll แต่ละ roll เนี่ยพอผลิตออกมาแล้วนะสีก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณเลือกซื้อแจ็คเก็ตที่สีเหมือนจะใกล้เคียงกับกางเกงที่บ้านเนี่ยมันอาจจะออกมาเป็น suiting ที่ไม่สวยนะครับถ้าเกิดคุณเลือกซื้อแจ็คเก็ตให้คิดเสมอครับว่านี่คือแจ็คเก็ตอันนี้ไม่ใช่ suiting นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อ suiting เนี่ยให้ซื้อ ผ้าชนิดเดียวกันแล้วก็แจ็คเก็ตชนิดเดียวกันสีเดียวกันด้วยจากแบรนด์แบรนด์เดียวกัน หรือถ้าเกิดคุณรู้อยู่แล้วว่าผ้าที่เขาเอามาผลิตแจ็คเก็ตเนี่ยเป็นผ้าแบบไหนแบรนด์ไหนล็อตไหนสีไหนอะไรเงี้ยครับอาจจะต้อง cap ไว้เนอะแล้วเวลาสั่งกางเกง อาจจะต้องสั่งจากแบรนด์เดียวกัน ผ้าชนิดเดียวกันสีเดียวกันนะครับในอนาคต เพื่อออกมาให้กลายเป็น suiting เนาะข้อ สาม อันนี้อาจจะเป็น accessory แล้วกันนะครับ โดยเฉพาะเนคไทเนคไทเนี่ยเวลาเราเลือกครับ แนะนำให้เลือกเนคไทที่มีขนาดที่ใกล้เคียงกับช่วง lapel นะ สมมติว่าคุณตัดช่วง lapel ค่อนข้างใหญ่ หรือว่าเป็นสูทที่ lapel ใหญ่เนคไทที่คุณจะต้องซื้อก็อาจจะต้องใหญ่นิดนึงนะครับ อย่างโดยปกติ lapel จะใหญ่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนคไทเนี่ยก็ควรจะต้องใหญ่ประมาณเดียวกันประมาณ สามจุดห้า นิ้วถึง สี่ นิ้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแฟชั่นนิดนึงก็อาจจะลดขนาด lapel ลงนะครับเนคไทก็สามารถใส่เส้นเล็กได้นะครับ อันนี้อาจจะยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัว knit tie นะครับ knit tie อาจจะใส่เป็นเส้นเล็กได้ แต่ว่าโดยหลักแล้วก็คือใส่เนคไทให้มีขนาดใกล้เคียงกับความกว้างของ lapel ที่เราใส่แล้วกันนะครับ ข้อ สี่ คือความยาวสูทหรือแจ็คเก็ตเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเป็นแฟชั่นนิดนึงเนี่ยก็จะตัดความยาวสูทให้มีความสั้นนิดนึงเนอะหรืออาจจะช่วงนี้เน้นเป็น oversize ความยาวสูทก็จะยาวขึ้นกว่าปกติอีกหน่อยนึงครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อเป็นแนวแบบคลาสสิกหน่อยใส่ได้นานๆหน่อย สิ่งที่คุณควรจะต้องคำนึงเลยก็คือความยาวแจ็คเก็ตด้านหลังครับควรจะต้องปิด seating พอดีก็คือปิดช่วงก้นพอดีนะครับ นั่นคือสไตล์ที่ค่อนข้างคลาสสิกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมองหาแจ็คเก็ตหรือสูทที่คุณกำลัง spend ประมาณแบบ สามสี่ หมื่นเนี่ยอาจจะต้องลองดูนิดนึงครับว่าความยาวเนี่ยได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่าคลาสสิกพอหรือเปล่านะครับแนะนำควรจะต้องปิดพอดีก้นพอดีนะ อีกหนึ่งข้อที่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะหลงลืมนะแฟชั่นบางคนใส่ oversize ก็จะยาวกว่าปกติ เพราะฉะนั้นลองจินตนาการดูแล้วกันว่าชุดสูทชุดนี้คุณจะใส่นานแค่ไหนแล้วกันนะครับข้อสุดท้ายครับข้อ ห้า ข้อ ห้า คือความยาวของตัวแขนแจ็คเก็ตครับควรจะต้องยาวพอดีพอดีนะแต่ว่าควรจะต้องเผยอเอาตัวเชิ้ตออกมาอีกประมาณหนึ่งเซนอันนี้คือความยาวที่เหมาะสมนะครับแต่ละคนอาจจะแบบเอ้ยตัดความยาวอะไรก็ได้ ready to wear มาแบบไหนก็ใส่ไปแบบนั้นนะครับบางทีมันอาจจะยาวเกินนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเอาเสื้อเชิ้ตที่คุณชอบที่สุดหรือคุณกำลังจะใส่เป็น dressy ตัวนี้มาลองใส่กับแจ็คเก็ตที่คุณเลือกซื้ออยู่นะครับถ้ามันแจ็คเก็ตมันยาวเกินไปบางเสื้อเชิ้ตทั้งหมดก็อาจจะต้องเอามาตัดนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะตัดได้ไม่เยอะเพราะว่ามันอาจจะตัดแล้วมีติดกระดุมต้องดูด้วยนะครับว่ารังดุมมันเป็นแบบ working cuff หรือเปล่าถ้าเกิดไม่ใช่ working cuff ก็อาจจะตัดขึ้นได้ขยับกระดุมเอานะครับแต่ว่าถ้าเกิดมัน working cuff มาแล้วอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีระยะของการตัดนะครับอาจจะต้องแก้ที่หัวไหล่ซึ่งในไทยอาจจะหาได้ยากนะอันนี้น่าจะเป็นข้อห้าครับที่เอาไว้พิจารณาแล้วกันนะครับการตัดแขนให้พอดีพอดีเนี่ยมันช่วยทำให้ภาพลักษณ์หรือการใส่สูทของคุณมันเท่ขึ้นได้จริงๆครับอันนี้ยืนยันโดยมาร์คโชครับแน่นอนว่าสูทหรือแจ็คเก็ตครับจริงๆแล้วถูกสร้างมาให้คุณใส่อย่างสนุกสนานนะคืออย่าไปเครียดมากครับเพราะว่า แจ็คเก็ตที่ดีคือแจ็คเก็ตตัวที่คุณใส่แล้วรู้สึกว่า comfortable มากๆ หรือใส่แล้วรู้สึกว่าคุณสนุกไปกับมัน จริงๆ รู้ไว้ครับสำหรับ ห้า ข้อนี้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้อง take it so serious นะครับ บางคนแนวแฟชั่นมากๆ ก็อาจจะใส่แบบ oversize ไปเลย แขนยาวๆ ปิดเสื้อเชิ้ตไปเลยอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ไม่ผิดแต่อย่างน้อยที่สุดเลยครับ คือก่อนที่จะ break the rules ครับ คุณควรที่จะ know all the rules ก่อนนะ คือรู้กฎทั้งหมดก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆ break มันไปครับ อันนี้น่าจะเป็นหัวใจหลักของการทำความเข้าใจเรื่องเสื้อผ้า แล้วก็การแต่งตัวที่ถูกต้องแล้วกันนะครับ อีกข้อหนึ่งแล้วกัน plus one เข้าไปก็คือความยาวของกางเกงเนี่ยจริงๆก็เป็นปัจเจกบุคคลอีกนะ จริงๆ ความยาวของกางเกงมีทั้งหมด สาม ระยะให้เลือกครับ ก็มีตั้งแต่ no break half break แล้วก็ full break นะครับ no break เนี่ยก็เป็นแฟชั่นนะปัจจุบันนะคือกางเกงจะตรงสวยงามยาวลงมาแล้วก็ตัดแบบไม่มีรอยยับตรงช่วงปลายขากางเกงครับ อันนี้เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมณปัจจุบันนะ ต่อมาก็เป็น half break หรือ slight break ครับ ก็คือมีความหักของปลายขากางเกงนิดนึงนะ ที่คลาสสิกขึ้นไปอีกก็จะกลายเป็น full break เนอะซึ่งหนึ่งรอยยับอันนี้ก็จะช่วยทำให้เวลาเราเดินหรือเวลาเรานั่งอะครับกางเกงก็จะร่นขึ้นมาแล้วโชว์ช่วงขาหรือข้อเท้าน้อยกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัวผมเองนะส่วนตัวอาจจะเริ่มชอบ slight break ไปจนถึง full break มากขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับความยาวขากางเกงก็แล้วแต่ preference คนละครับไม่ไม่ได้มีกฎตายตัวนะ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของรองเท้าด้วยครับว่าคุณจะใส่กับรองเท้าคู่ไหนเป็นพิเศษนะ ถ้าเกิดคุณใส่คู่กับโลเฟอร์เนี่ยก็อาจจะยาวกว่าปกติเมื่อเทียบกับการใส่คู่กับออกฟอร์ดหรือ lace up นะครับรวมไปถึงนะถ้าใส่กับ sneaker ความยาวก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ ดังนั้นครับกางเกงแต่ละตัวก็ต้องคิดนิดนึงครับว่าคุณจะเอาไปใส่กับอะไรด้วยนะสำหรับใครก็ตามที่อยากตัดสูทหรือแจ็คเก็ตตัวใหม่หรือกำลังเลือกซื้อ ready to wear แจ็คเก็ตตัวใหม่อยู่ครับก็อย่าลืมเอา ห้า ข้อนี้ไป apply ใช้นะครับ แค่นี้ครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เอามาอยู่กับพี่บอลครับ เดี๋ยวพี่บอลน่าจะเสริมเรื่องเน็กไทนิดนึงเนาะ
อ่าถ้าเกิดจะเสริมเรื่องเน็กไทกับแจ็คเก็ตนะ
ครับ
เหมือนเป็นส่วนตัวนะจะรู้สึกว่าแบบ เวลาเราเลือกเน็กไทอ่ะควรจะเลือกนอกจากเราดูเรื่องสีเรื่องเฉดที่แบบ match กับเชิ้ตแจ็คเก็ตแล้วที่สำคัญคือแบบตัว material กับตัว finishing มันอะว่าแบบสมมุติว่าผมแบบวันนี้แต่งตัวเป็นแบบแจ็คเก็ตลีนินหรือแบบเป็น cotton jacket แบบ casual แบบเนี้ย
ครับพี่
มันก็ไม่ควรจะหยิบ tie ที่เป็น silk แบบ finish ที่มันดูแบบ dressy เกินอ่ะมันเหมือนเป็น tie silk ที่มันแบบดูแบบ dress up เกินอ่ะมันไม่ได้เหมาะกับแบบ
อืมอืมอืม
cotton jacket linen jacket อ่ะอย่างแบบสมมุติ
อืม
ผมจะใส่เป็น cotton jacket แบบนี้ใช่ไหมถ้าอยากใส่ tie ผมก็ควรจะแบบ
ครับ ใส่ที่มี texture
แนะนำแบบเออที่เป็น texture หรือเป็น knit tie อ่ะอย่างเงี้ยก็คือ silk เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะคนละ
ครับ
feel กับถ้าเกิดผมแบบเออไปหยิบแบบเน็กไทแบบเนี้ยมาใส่อ่ะมัน
อันนี้ก็จะแบบ formal formal หน่อยใช่ไหมไม่เข้ากับอันนี้
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ
ผมว่าอันนี้มันเป็นแบบเออบางคนอาจจะแบบไม่ได้แบบไม่ได้แบบสังเกตแบบไม่ได้แบบเออ
อ่าอ่าอ่าไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้น
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ใช่แต่แบบจริงๆแล้วแบบเออมันเป็นเรื่องสำคัญ
อ่าแล้วถ้าเกิดลุคนี้อะพี่พี่จะแต่งอะไรโดยโดยนี้จากทั้งหมดนี้
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องแบบเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบแชงทองอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบสีน้ำตาลอะไรเงี้ย
อ่าสีน้ำตาลหน่อยเขียวน้ำเงินน้ำตาลเอ้ยสวยว่ะ
อืม อย่างแชงทองเนี้ยมันก็แบบไปได้ทั้ง formal หรือแบบ casual อะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าเป็น knit tie ของ Decorum แต่ตอนนี้มันหมดไปแล้ว ก็จะใส่กับอันนี้เอออันนี้เป็นทิปเล็กๆน้อยๆสำหรับเรื่องเน็กไทนะ
ขอบคุณมากครับพี่บอล